สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะพาไปทำห่อหมกหน่อไม้นะคะ เครื่องแกง หอมกระเทียมกระชายตะไคร้
ยานาง
พริกสด เนาะ
อืมแล้วก็ยานาง
ตำ และ
น้ำยานาง
อันนี้แป้งข้าวเหนียว ใส่น้ำย่านางนะคะ เครื่องปรุงก็ใส่อะไรบ้างเครื่องปรุงอะ
มีอะไรแล้ว
น้ำปลา
ปลาไม่ได้ใส่เลยไม่ได้ใส่เลย
เกลืออะไรป่ะ ไม่ใส่อะไรเลยไง
จะเค็มปลาแล้ว
ปลาร้าแล้ว หอมกระเทียมกระชายตะไคร้แค่นี้นะ
อืม
พริกสดแค่นี้นะ อ้าวเหมือนกัน
ไอ
พูดในนี้พูดเข้า ใส่หมดเลยสองร้อยห้าสิบแค่นั้นจะไว้อย่างเงี้ย
มันจะเหลวดิ
เอาไว้มันจะเสียไปแล้ว
นานมันก็เสียนี่พอดีแล้วเนี่ย เยอะ
จะไปทำอะไรกินที่เหลือ
ไว้ทำอะไรเนี่ย เนี่ยมันเหลวแล้วไม่ได้
พอดีแล้วใช่ไหม
อืม
ไม่หมดนะสองร้อยห้าสิบกรัมไม่หมดอ๋อยังเหลือเยอะเลย ประมาณสองร้อยนะร้อยแปดสิบกะทิประมาณร้อยแปดสิบกรัม แล้วเราก็ไปห่อกันค่ะ นี่ใบยอจากต้นเราจะใส่ใบยอนะคะ ห่อหมกหน่อไม้ใส่ใบยอ อันนี้ใบแมงลักนะ กลิ่นหอมหวน โหหอมมากกลิ่นแรงมาก ใส่ใบแมงลักนะคะ เตรียมห่อใบตอง อันนี้ ใบยอค่ะ นี่มาเด็ดแต่ยอดเนี่ย
ชั้นเดียวก็พอจะสุกไว
ใบยอวางนะ ห่อ แมงลักไม่ใส่อ๋อไม่ใส่ปลาหน้าไงโปะ ใบแมงลักโปะอีกทีนึงอ่ะ พับมาวาง เราก็เตรียมไปนึ่งกัน
หนาไปเปล่าวะที่เจ้าซื้อมันใหญ่วะ
นี่หน่อไม้เรา
เนี่ย
เออเราเอานำไปนึ่งนะคะนึ่งจนกว่าจะสุก ประมาณชั่วโมงแหละ
ฝาจะปิดได้
สุกเรียบร้อยแล้วนะคะห่อหมกหน่อไม้ เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูกันนะคะ นี่ ห่อหมกหน่อไม้ค่ะ ลองมาชิมกันนะคะ อืม อร่อยค่ะ ลองไปทำตามดูกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ